ค่ะ หลังจากอยู่น้ำตกแล้ว ทีนี้มีน้ำอื่นสะอาดอาบด้วยนะคะ เดินต่อไปค่ะ สวยงามมาก น่าจะไว้ผสมพันธุ์ ตัวผู้ตัวเมีย อืม กุฏิกาญจนารัตน์ อืม นี่เอามาไว้ตรงนี้ละ อืม อืม ตัวนี้สวยมาก สวยงามมากเลยออกดอก โอ้ย <laughs> ดูนักท่องเที่ยวกันนะคะ ดูเรือหางยาว โบกมือให้เขาด้วย อืม ดอกอะไรนี่สวยจังเลย อันนี้สวนกาญจนาสิบห้านาทีนะคะ มีคำคมด้วยนะคะ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ ด้วย ทานศีลเมตตาและกตัญญูค่ะ คำคม อืม เรือมาอีกแล้วค่ะ อุ้ยน้ำลง อ๋อ ตรงนี้เป็นท่าเรือ อืม ธรรมชาติสวยงามเสมอ ตรงนู้นก็มีวัดอีกแล้วอ่ะ วัดเยอะมากแถวเนี้ย อันนี้วัด คลองหลังวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ อืม นักท่องเที่ยวมาแล้ว เออฝรั่งด้วย ฉันก็ถ่ายเธอเธอก็ถ่ายฉัน นี่ บ๊ายบาย อืม